วันนี้มา follow up หลังจากทำหน้าอกไปแล้ว สาม เดือน เราอ่ะก็ก็ตื่นเต้นประมาณนึง แต่คนที่ตื่นเต้นมากกว่าก็คุณหมอ คุณหมอบอกว่าโหคุณต๊อกแต๊กครับ นี่คือนมมันนิ่มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยาบาลก็บอกนมคุณแม่ทำไมมันคล้อยมันนิ่มมันดูธรรมชาติไปหมด จนคุณแม่รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้น ใส่เสื้อผ้าแล้วรู้สึกว่าไม่อึดอัดก่อนหน้านี้นะคะมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันอึดอัดนมมันสูงเพราะด้วยสรีระของเราเนี่ยคือเราผอมลงนะคะตัวเล็กลง แต่ว่านมเนี่ยมันไม่ได้เล็กตามตัวเราไปเพราะมันเป็นนมศัลยกรรมซึ่งคุณหมอสมบูรณ์ก็แนะนำให้รู้จักกับ Motiva Joy พอปรึกษาทุกอย่างแล้วลงตัวเราก็เลยผ่าตัดแก้ไขนะคะซึ่งวันนี้ก็ครบ สาม เดือนเป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่ก่อนเนี่ยเวลาไปเล่นเซิร์ฟเวลาใส่ชูชีพปุ๊บเวลาจะรูดซิปขึ้นไปเนี่ยโอ้โหมันติดนมติดนมแล้วมันอึดอัดแล้วเวลาถ่ายรูปออกมาเราก็ดูไม่สวยไม่มั่นใจมันดูแบบว่านมมันเถอะทะแต่พอตอนนี้ไปเล่นเซิร์ฟปุ๊บรูดคือปุ๊บ แล้วดูเพรียวนะคะมันก็โอเคมากๆเลยแล้วก็ความธรรมชาติและอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยที่คุณหมอสมบูรณ์ทำให้คือพอเราเคยใส่ใหญ่พอเราจะใส่เล็กเพราะโพรงแต่ก่อนมันโดนขยายไว้อย่างเงี้ยคุณหมอต้องใช้วิธีการเข้าไปเย็บตรึงข้างในเพื่อให้โพรงนี้มันแคบลงแล้วคุณแม่ไม่รู้สึกเลยว่าเป็นการเย็บให้มันตึงหรืออะไรก็แล้วแต่มันดูแบบธรรมชาติไปหมดแล้วไม่มีขอบไม่มีอะไรเลยฮะนมคล้อยนมสวยมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบประทับอกประทับใจ